สวัสดีครับ
วันนี้น้องโอ๊คเล่มาเที่ยวที่ไหนครับ
ทะเล
ทะเล ทะเลน้องโอ๊คเล่จะมาเล่นอะไรบ้างวันนี้ โอ้มีของเล่นมาด้วย
ผมเล่น
ของเล่นอะไรลูกขุดทรายป่ะ
ทราย
ขุดทรายมีอะไรบ้างครับ
ตรงกู
อืมมีฟองสบู่ด้วย อ๋อ แล้วมีอะไรอีกครับ
นี่อันนี้
อ๋อมีเป็นถังเลยเหรอ โอเคเดี๋ยวไปแกะเล่นเลยไหม
แกะเล่นเลย
โอเคไปตรงนู้นเนาะ ไป ไหนน้องเล่มีอะไรมาเล่นบ้างครับ แกะให้ป๊าดูหน่อยได้ไหม แกะออกมาเลย ฮะ
นี่
อะไรอะ
ฟองสบู่
ฟองสบู่
เราต้องใส่น้ำลงไปอ่ะ
โอเคแล้วมีอะไรอีกเดี๋ยวว่าใส่น้ำให้
เนี่ยอันนี้มันออกไม่ได้เนี่ย
ได้ครับได้
เนี่ยมันใหญ่เกินอ่ะ
ไม่ใหญ่เกิน เทออกมาเลย
อ่าเอ้ยซื้อของเล่นนะเว้ย
โอ้ เทได้เลยลูกเทออกมาเลยลูก ได้หยิบออกมาเลยครับ เออเอาออกมาเลย อึ๊บ ออกได้ไหมครับ ให้ป้าช่วยไหม
ด้วย
โอเคแป๊บหนึ่ง มาแล้วมีอะไรมั่ง
น้ำเนี่ย
เหรอ
อะไรอ่ะ
นี่ที่ตักน้ำลูก
ตักน้ำเนี่ยน้ำ
ข้างในกระป๋องมีอะไร
น้ำนี่มีคนเนี่ย
มีพ่นด้วยเอาอันนี้มาเก็บก่อนลูกเอาฟองสบู่มาเก็บก่อน ฟองสบู่มาเก็บ อึ๊บ อ่าเอาแว่นตามาเก็บด้วยเอานี่ใส่แว่นตาไหมผมได้ใส่แว่นตาไหมเอามาเก็บก่อน อึ๊บอันนั้นด้วยลูก โอเค ไหนดูในกระป๋องนี่ในกระป๋องมีอะไรเปล่า องค์นี้ดูในกระป๋องก่อน อุ้ยในกระป๋องมีอะไรอ่ะ
นี่นี่
อ๋ออะไรอะรูปอะไรอะ รูปอะไรอะ
เนี่ยอันนี้มี พี่อันนี้เนี่ย
รูปอะไรอะลูก
อันนี้เนี่ยอันนี้คืออะไร
อ๋ออันนี้เอาไว้ทำปราสาทปะ
เอาไว้อ่ะเนี่ย
อ๋อเอาไว้ทำปราสาท
เนี่ย
แล้วมีอะไรอีกมีอะไรอีกเอาออกมาดูดิ
ไหน
ในกระป๋องมีอะไรอีกลูก
ดู
ปู
ปลาตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรไหนอะปะไม่เห็นอะ หอยปะหอย
หอย ฟ้า ฟ้าปุกแล้ว
ปูอีกแล้วปูสีเขียว
นี่พี่ อันนี้เนี่ย
อันนี้อะไรอ่ะ
น้ำเนี่ยหมุนน่ะ
อ๋อ มีอะไรอีกหมดยัง
หมดแล้ว
ในกระป๋องหมดยัง
แล้ว
เปิดดูสิหมดยังครับ
ยังเลย
ยังเลยมีอะไรอีก
ฟ้าเนี่ยเนี่ย หลุดแล้ว
อ๋อแล้วมันหลุดไม่เป็นไรลูกวางไว้เดี๋ยวป้าใส่ให้ มีอะไรปลาดาว
ฟ้าฟ้าปลาดาว ปลา
อันนี้ฟิตปลา
ฟ้าหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอโอเคน้องโอ๊คเล่นได้เลยครับ
ฟ้าทุกคนอันนี้เนี่ย
หืม
ฟ้าอันนี้เนี่ย
โอเค
ฟ้าน้ำมันอ่ะ
ฮะ
น้ำอยู่ไหนอ่ะ
น้ำอยู่ข้างล่างนู่นเราไม่เดี๋ยวลงไปตักไหม
ไม่ตัด
โอเคน้องโอ๊คเล่นเล่นทรายไปก่อนเนาะ รอน้ำขึ้นก่อนไหม
โอเค มาน้ำยังไม่ขึ้นมาเลยอ่ะ
เออ
เอารูป
ทำอะไรก่อนหนูทำรูปอะไรลูก โอ๊คเล่ทำรูปอะไรครับ
ปลาดาว ปลาดาว
ปลาดาว ไหนไหนทำออกมาสิเป็นปลาดาวไหม
ฟ้าไม่ลูกอ่ะ
ไหน
เนี่ยเนี่ยนี่
ออกมาเป็นปลาดาวไหม ให้ป้าดูหน่อย อึ๊บอึ๊บ อึ๊บเป็นปลาดาวไหม
ฟ้าต้องเคาะก่อน
ไหน เอาอะไรเคาะลูก
เนี่ย
อ่ะเคาะเคาะ อ๋อ โอ้เป็นปลาดาวไหม
นี่ บิน
โอ้เป็นปลาดาวเลย เอาอย่างอื่นมั่งเอาอย่างอื่นไหม
มา
เอาปลา อ่าตักทราย ใส่ให้เต็มเลยลูก
ไปได้ยินเสียงเรือ
ไหน
นู่น
นั่นเสียงสกูตเตอร์เจ็ตสกี
นู่นอยู่ไหนอ่ะ
อยู่นู่น
นู่นใกล้นู่นเลย
ใช่ ใส่เต็มยังอ่าตบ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 
อาดินออกก่อน
อืม อึ๊บ หนึ่งสอง สามตรงไหนอึ๊บอุ้ยออกมาเป็นรูป เป็นรูปอะไรลูก
ตา
ออกไหม อุ้ยเอาใหม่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  เอาใหม่ทำใหม่ทำใหม่ หนูต้องเอาทรายที่มันเปียกๆหน่อยลูกเออ ทรายแห้งมันไม่เป็นลูก โอเคเต็มยัง โอเค ทำให้ป๊าดูหน่อย อึ๊บ อึ๊บ เฮ้ย ได้ไหม ได้ไหมป๊าดูดิ อ๋อ ได้แล้วต่อไปทำอะไร หืม ปู อ่าทำปู เออตักทราย ตักทรายตักทราย ตัวอะไรลูก ตักทรายตักทรายตักให้เต็มเลย
ม้าม้าตายแล้ว
เออ
อันนี้
อืมอ่าทำปูก่อนลูกทำปู เต็มยัง
แล้ว
เต็มแล้ว ทำออกมาเป็น หนึ่งสอง
ไข่แดง
สาม อึ๊บได้ไหมเป็นไหม
ม้ามีดาวด้วย
อ่ะมีดาวด้วย เออโอ้ยเป็นปูแล้วโอ้โหเก่งจังเลย ทำอะไรอีกครับ น้องโอเล่ทำเรียงไว้เลยนะ โอเคไหม ทำเรียงให้ป้าเลยนะ
ม้าปูอีกแล้ว
โอเคเดี๋ยวน้องโอเล่ทำ
ร้าย
เดี๋ยวน้องโอเล่ทำเรียงไว้หลายๆตัวเลยนะครับโอเคไหม
โอเค
โอเคครับ
จมน้ำเนี่ย น้ำไป
โอนี้โอนี้มาเล่นกับพี่โอ๊คเล่เร็ว
ขึ้นจังเลยอักเสบ มามันนี่อ่ะตาแสบ
ทำยังไงไหนขุดยังไง
ต้องขุด
มาดูดิ เอาแคปมาแคปมาแคปสีอะไร
แต่เอาแค่เอาสีฟ้า
นั่นน่ะแคปปูอะ
สีฟ้าทำอะไรลูก
แค่มึงขุดนี่
มาโอนี้นะ โอนี้นะ
โอ้
เออโอเคโอนี้มาแล้ว โอนี้มาแล้วลูก
แม่จะกี่มาแล้ว
นี่โอนี้มาแล้วเอา
โอ้ยโอ้แม่มันหนักมาก
นี่ นี่ขาหาย
แม่หนักแม่หนักมาก โอ้แม่ข้างหนึ่งยังไม่หัก
นี่นี่
มาหาหายแล้ว
แล้ว
แม่เต็มไปหมดเลย
โอ้เต็มไปหมดเลย
เอาแม่เต็มไปหมด แม่ช่วยแม่อะไรไม่เกี่ยว
เฮ้ย
ไป
น้องอันนี้โดนฝังขาแล้วลูกไปดูดิ เฮ้ยน้องอันนี้แล้ว
นี่
ไอ้ที่คุณทราย
โอเคโอเคเอามาเดี๋ยวแม่ขวานให้
จะมาแม่นำมาช่วยเลย
ฮะ
ช่วยกันเลย
เฮ้ยเบาๆลูก ไหนเจอยัง โอ้ เจอเท้าแล้
ข้างหนึ่งนี่
ว นี่ไหนไหนไหน
โอ้โหไปแล้ว
นี่
โอ้เจอแล้วเอ้ยเอ้ย
เจอแล้ว
อ้าวจ้า
เฮ้ย
หนีไปไหนหนีไปไหน หนีไปไหนคะหนีไปไหน
ปึ๊บโอ้ยทำอะไรครับ
รางรถไฟ
ทำรางรถไฟเหรอ
ป้ามันดินน่ะ
เออทำลูกทำ
มาทางทางตรงไหนบ้าง
ทำยาวๆเลยลูก
มาเนี่ยออกเอาดินออก
โอ้โหไปทางไหนต่อไปทางไหนต่อแล้วรถไฟจะวิ่งไงทางอย่างนั้นนะลูกฮะ มันโค้งจังอ่ะ มันทางรถไฟหรือถนนขึ้นเขาเนี่ยลูกฮะ
ไปอ่ะมาที่ไหมนี่ ทำเลยเนี่ย
ทำอะไรลูก
มันไปเร็วเกิน
ผมเล่นไปขี่เจ็ตสกีกับลุงโสไหม ไม่ไปเหรอ โอ๊คเล่เลิกเล่นยังครับ หนูเลิกเล่นหรือยัง เลิกเล่นแล้วเก็บของเล่นใส่ถังลูกเคาะทรายออกด้วยครับ เอาเก็บไปเล่นต่อ เก็บให้หมดลูก เก็บ โอเค เดี๋ยวไปล้างอ่ะใส่ถังไป
ไม่ได้อ่ะ
ใส่ไปเลยลูกไม่เป็นไรเดี๋ยวปิดไม่ได้ไม่เป็นไรใส่ไปก่อน เก็บเอาทรายออกก่อนลูกเอาทรายออกด้วยครับ เอาเก็บให้หมดเก็บให้หมด
เอาไปที่เป็นน้ำหมุนเนี่ยป้าน้ำหมุน
เออน้ำหมุนเดี๋ยวไปเล่นที่เดี๋ยวไปเล่นที่สระลูก
อันนี้ทำไมมันเยอะอย่างเนี้ย ครับเยอะจัง
โอเคไหมครับ
โอเคเอาไหม
ไปเอาไปวางไว้ก่อนลูกไปวางไว้ตรงรองเท้าก็ได้ลูกเดี๋ยวจะได้เก็บขึ้นรถทีเดียวนะครับโอเคไหมครับ
ป้าไม่ผิดไม่ได้อ่ะ
บิดไม่ได้ไม่เป็นไรลูก ผมเลยชอบเล่นน้ำทะเลไหม
จ้า
ไป ไปไหนเนี่ยไปดูพี่แบมใช่ไหม
ใช่
พี่แบมไปไหน
ไปนู่น
ไปทำอะไรพี่แบมไปทำอะไร
ไปขี่เสกี
ไปโอ๊คเล่วิ่งไปดูสิ วิ่งไปเลย วิ่งไปดูพี่แบมแล้ว ไปไหนแล้วพี่แบมไปไหนแล้ววิ่งตามแล้วไปสิวิ่งไปเลยป้าถ่ายอยู่ อ่ะวิ่ง วิ่งไปวิ่งไป
ไม่เจอรูด้วย
ฮะ
เจอรู
รูอะไรลูก
รูปู
รูปู รูปูใหญ่ไหม
ใหญ่
ไหนอะ
ไม่เห็น
ไม่เห็น ไป ไปดูพี่แบมก่อนปะ อ่ะพี่แบมพี่แบมไปไหนลูก
เป็น เรื่องง่าย
พี่แบมไปขี่เจ็ตสกีใช่ป่ะ โอ๊กไปไหม ไม่ไปโอ๊กเล่นอะไร โอ๊กเล่นอะไร หืม เห็นเพื่อนป่ะเห็นเพื่อนเล่นน้ำป่ะ เห็นเพื่อนเล่นน้ำป่ะ
ไปไปตักเล่นตรงนู้นน่ะ
เล่นป่ะ
เล่นเป้าขุดทรายอ่ะ
ไป ขุดทรายอยู่ข้างบนเนี่ยใครจะไปเอาล่ะลูกหนูไปเอาป่ะ
เอา
หืม
เอา เอา เอา
หนูจะเล่นน้ำหนูจะหนูจะขุดทราย
ป้า
อ่าไปเอามาไป ป้ารออยู่นี่นะ โอเคไหม เลยลูก ขุดดิ
ไม่มีอะไร
ขุดตรงรูดิ
มันไม่มีอะไร
ขุดดูก่อนไหมอ่ะ
ป๋าเหมือนมันไม่มีอะไรเลย
เหมือนมันไม่มีอะไรเลยเหรอ โอเคแล้วไปขุดอันไหนต่อ
ไม่รู้เลย มาถึงนี่แหละ
เล่นตรงไหนครับ ผมเล่นมาในตรงนี้ก็ได้
รู้แล้ว
ไม่จะไปลึกนะ
ใส่ยางเนี่ย
ถุงยางเดี๋ยวไปเล่นที่สระลูก
พักขึ้นใหญ่มาก
คลื่นใหญ่มาก
พัก พักเปียกกันเปียกเปียก โอ้มาน้ำตัวพักเลยมาเนี่ยมาเข้าพักเนี่ย
นั่งเลย เออ
มาไม่ไม่อะไรมาแล้วเนี่ย
เลอะก็ไปเล่นเลยลูก นอนไปเลย นอนไปเลย สนุกไหมครับ
ซัดแล้ว
ซัดแล้วสนุกไหมลูก
สนุก
เย้
ฝาเรือด้วยสีขาว
ไหน ลุงโสไง
ฟ้าสีเหลืองไม่จับ ฟ้าสีเหลืองยังไม่ขับเลย
เออ
มาดีดีออกมาเนี่ยเนี่ยเอามือออกมาเนี่ย
ครับ
โอ้ยฟ้าจริงเลยไฟนั่นน่ะมันลากเรือไป
กิ้งมา บานาน่าโบ๊ทลูก
มันลากเรือเนี่ย
เออ เล่นไปเลยเล่นไปเลยลูก วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
ฟ้าสีขาวมาแล้ว
เออ
มาไปแล้วสองคนเนี่ย
ใครไปลูก เพื่อนน่ะเหรอ
นั่นน่ะ เอาเรือเยอะแยะ ฟ้าฝั่งโน้นมีเรืออีก
อ๋อ
ฟ้าเหมือนมีเรือดำน้ำเนี่ย
ไหนอะ
ดูน่ะอยู่ข้างใน
อยู่ข้างในเหรอ ผมเลยชอบเล่นน้ำทะเลไหม
ชอบ
เค็มไหมลูก <laughs> แสบตาไหม
นะ
น้ำทะเลแสบตาไหม
ไม่เจ็บตา
อ๋อ ไปเลยลงไปเลยลูกเล่นได้ไป
ว้า มาตกใจ
ตกใจเลย ไปไหนอะ
ทีเนี่ย
อ๋อเล่นตรงนู้น โอเค เล่นเล่นต่อไหมลูก ไปเดี๋ยวเราขึ้นฝั่งเนาะ เดี๋ยวเราไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า โอเคไหมครับ
เค
บ๊ายบายเพื่อนก่อนลูก บ๊ายบาย
บาย
สวัสดีครับ
ครับ